สวัสดีค่ะ ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวราศีหรือว่าลัคนากรกฎค่ะประจำเดือนเมษายน 2563 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างบางคนเนี่ยเกิดในราศีเมถุนแต่ว่าอยู่ในลัคนากรกฎก็สามารถที่จะดูควบคู่กันไปได้เลยทั้งเมถุนแล้วก็กรกฎเลยนะคะณัฐได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วทั้งหมด12ใบแทน12เรื่องราวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่แต่ละใบจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างแต่ก่อนอื่นเลยฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage นะคะจะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะแล้วก็ใน YouTube ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ณัฏฐ์ด้วยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวณัฏฐ์จะ วางตำแหน่งไพ่กันนะคะว่าไพ่ ในแต่ละใบจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างค่ะไพ่ใบแรกนะคะแทนในเรื่องของตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณค่ะใบที่2นะคะคือในเรื่องของการเงินใบที่3นะคะอยู่ในตำแหน่งของเพื่อนพ้องค่ะต่อมานะคะญาติพี่น้อง บุตรหลานและบริวาร อุปสรรค ความรัก สุขภาพค่ะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงาน โชคลาภ และสุดท้ายนะคะนั่นก็คือในเรื่องของความทุกข์ใจและความกังวลใจของชาวราศีหรือว่าลัคนากรกฎค่ะไพ่ทั้ง12ใบแทน12ตำแหน่งและ12เรื่องราววางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะไพ่ใบแรกสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบค่ะและไพ่ทุกๆใบสามารถสะท้อนย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกได้เสมอนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวกรกฎซึ่งเป็นชาวธาตุน้ำนะคะดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างต้องบอกลักษณะนิสัยพื้นฐานสักเล็กน้อยนะคะชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วคือเทียบไม่ได้เลยกับคือราศีอื่นๆนะคะเทียบไม่ได้เลยกับชาวธาตุน้ำนะคะและอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่ มีความ มีความอ่อนไหวง่ายนะคะ อารมณ์แปรปรวนง่ายอย่างที่บอกไปค่ะ แล้วก็ คือตัวคุณสามารถเข้ากับทุกสถานการณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีขี้สงสารค่ะ อบอ้อมอารีนะคะ ชอบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ และเป็นธาตุที่ใจเย็นนะคะ ไม่ค่อยชอบในเรื่องของความรุนแรงสักเท่าไหร่ค่ะ ถ้าจะดูลักษณะนิสัยการแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของสบายๆค่ะ ไม่ค่อยชอบใส่เครื่องแบบสักเท่าไหร่ บางทีก็สบายในระดับที่ชุดออกมาข้างนอกกับชุดตอนที่ใส่อยู่บ้านนะคะ ไม่ต่างกันเลย เรียกได้ว่าเป็นสายชิลว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ชอบความสบายถึงขนาดที่ว่า อาจจะ เดินรองเท้าแตะไปในที่ต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ จุดเด่นของชาวราศีหรือว่าลัคนากรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเบียดเบียนทำร้ายใครนะคะ มีความจำดี มีความรับผิดชอบสูงนะคะ รักบ้าน รักครอบครัว รักเพื่อนค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ยืนหยัดตามลำพังได้ด้วยตัวเองค่ะ หากต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆนะคะ แต่ข้อเสียก็คือบางครั้งค่ะ มีความก้าวร้าวและยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองมากจนเกินไป บางครั้งนะคะ ไม่ค่อยมีความกล้าได้กล้าเสียสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มองโลกในแง่ร้ายนะคะ แล้วก็ตัดสินใจในเรื่องราวในแง่ลบเสมอ อันนี้ให้ระวังเอาไว้นิดนึงนะคะสำหรับชาวกรกฎค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เรามาดูไพ่กันดีกว่า ไพ่ใบแรกนะคะ คือความเป็นตัวตนของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ชาวกรกฎในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสบายๆและชิลๆนะคะ มันเหมือนสิ่งที่คุณทำมาในช่วงของเดือนเมษายน มันคือสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนนะคะ มันคือคำสัญญา ความสัญญาในที่นี้ของณัฏฐ์หมายความว่าความเคยชินในบางสิ่งบางอย่างที่เคยทำกันมาก่อน อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ต้องขอพูดในเรื่องของความรักนะคะ มันคือความผูกพันกับผู้คน มันคือความผูกพันกับคนรักเองก็ตามนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคนแปลกหน้าที่อาจจะสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นเพื่อนกัน หรือว่าเป็นถึงขั้นคนรู้ใจก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ดังนั้นเกณฑ์ในช่วงของเดือนเมษายนมันเป็นช่วงเวลาของความรักค่ะ และมันเป็นช่วงเวลาของความละมุนใจ มันเหมือนกับว่าโอเคสิ่งที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรใดๆ ถึงแม้ว่ามันจะมีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่คุณก็สามารถจัดการได้ อาจจะมาจากความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง จากเพื่อนฝูง จากคนรัก จาก คนที่หวังดีและปรารถนาดีต่อกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณ ในขณะเดียวกัน อย่างที่บอกไปว่าชาวธาตุน้ำเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว เป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีอยู่แล้ว ตัวคุณเองก็ยังสามารถที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มที่การเงินค่ะ การเงินของชาวกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนให้ระวังในเรื่องของการซ่อมแซมซ่อมบำรุงอะไรบางอย่างนะคะ ชัดเจนตามหน้าไพ่เลยนั่นก็คือการซ่อมรถยนต์หรือว่ายานพาหนะที่ใช้เดินทางนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการซ่อมรีโนเวทบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้เช่นเดียวกัน หรือของที่คุณใช้มันมานานมากๆแล้วอะค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนคุณอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมนะ ไม่ได้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงหรือว่าได้ของใหม่นะคะ เป็นการซ่อมแซมทำให้มันโอเคขึ้นหรือว่าจากที่มันบางทีอาจจะถึงกำหนดแล้วเปลี่ยนที่กรองน้ำหรือว่าล้างแอร์จะเป็น feel เนี้ยค่ะ จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ยังไงก็บอกกันมาหน่อยนะคะ ว่าซ่อมอะไรกันไปบ้างแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนหรือว่ามี plan ว่าจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน นั่นหมายความว่ารายจ่ายของคุณมีก็จะต้องหมดไปกับเรื่องพวกนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถามว่ารายรับมีหรือเปล่ามีรายรับเข้ามานะคะ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากเท่ากับรายจ่ายที่ขึ้นมานะคะ ดังนั้นคนที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมจนถึง 16 สิงหาคมนะคะ ก็ต้องระวังรายจ่ายเรื่องพวกนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของเพื่อนพ้องนะคะ เพื่อนพ้องในช่วงนี้โอกาสที่จะได้เจอมีโอกาสที่จะได้เจอเป็นแนวแบบว่าเจอกันตัวต่อตัวค่ะซะมากกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มก้อนนะคะ จะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นการเจอกันแบบว่าเพื่อนหนึ่งคนนัดเราออกมาอะไรเงี้ยค่ะคือเจอกันแบบ2คนนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่โอเคนะคะ พูดคุยในเรื่องจิปาถะสารทุกข์สุขดิบค่ะ ไม่ได้เป็นการคือเป็นการคุยแบบผิวเผินจะไม่ค่อยได้เจาะลึกชีวิตสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเจาะลึกเท่าที่ควรเนาะโอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการสื่อสารกันบ้าง การสื่อสารในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ ชาวกรกฎเองเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างที่จะ สบายๆไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ไม่ใช่เชิงปะฉะด่าหรือว่าเจอใครแล้วด่าแหลกเลยไม่ใช่แนวนั้นนะคะ จะเป็นสายนุ่มนวลสายอ่อนหวานซะมากกว่านะคะด้านนี้นั้นไม่ได้มีความเป็นห่วงแล้วก็ไม่ได้มีความกังวลใจในราศีวลัคนากรกฎสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของญาติพี่น้องญาติพี่น้องของชาวกรกฎนะคะคุณค่อนข้างที่จะถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันนะคะแต่ก็จะรู้สึกเหมือนอยู่ไกลกันยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นหรือว่าใกล้ชิดกันมากขนาดถึงเท่าที่ว่ามีอะไรสามารถพูดคุยกันได้บอกกันได้ค่ะ มันไม่ใช่แบบนั้น รู้ว่ามีตัวตนอยู่แต่ ก็อยู่เท่านั้นแหละนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ของญาติพี่น้อง ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของบุตรหลานและบริวารกันบ้าง เริ่มต้นจากคนในครอบครัวนะคะ นั่นก็คือลูกหลานของชาวกรกฎเอง ในช่วงนี้เขาก็เป็นคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมานะแน่วแน่ในสิ่งที่ทำบางคนทำงานแล้วนะคะ จบเรียนจบทำงานแล้วนะคะ ก็นั่นแหละเขาก็ไปในเส้นทางของเขา อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่มีไอเดียและมีความคิดสร้างสรรค์มากพอสมควรนะคะ และอีกอย่างเขาต้องการเวทีที่จะ ที่จะเปล่งประกายในความสามารถของเขาในความเป็นตัวตนของเขาให้กับหลายๆคนได้รับรู้นะคะว่าตัวเขา ทำอะไรได้บ้าง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถ support หรือว่าสนับสนุนในด้านใดได้อะค่ะ ก็ช่วยเหลือเขาไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าบางทีอะค่ะ เรื่องของกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าเรื่องอื่นๆ ทุกวันนี้นวัตกรรมต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ เขาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแล้ว เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราสามารถช่วยเขาได้ในกำลังใจตัวอย่างเช่น บางทีเขาอาจจะ ไม่มั่นใจในตัวเอง ความสามารถมีนะ แต่ยังขาดความมั่นใจนะคะ เราก็อาจจะต้องเติมเต็มด้านนี้ให้กับเขาค่ะ ความสัมพันธ์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะ อย่างที่บอกไปว่าละมุนใจอะนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของลูกน้อง หรือว่าบริวารในที่ทำงานนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งใครที่มีธุรกิจส่วนตัว ตีตรงตัวเลยนั่นก็คือลูกน้องค่ะ หรือว่าคนในที่ทำงานที่อาจจะสายงานเดียวกันแต่อายุมากกว่า หรือว่าเป็นลูกน้องเราหรือตำแหน่งงานน้อยกว่า อันนี้ก็สามารถนับเป็นบริวารได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวกรกฎ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถถามหาไอเดีย หรือว่าถามหาโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์จากเขาได้เลยนะคะ เขามีไอเดียใหม่ๆ มานำเสนอเราเสมอบางครั้งอะค่ะเราอาจจะไม่ได้ถามเองเขาเดินเข้ามาหาเราเลย ตรงๆก็ได้ เพราะเขารู้สึกกับเราเหมือนเป็นพี่น้องคนหนึ่ง เหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งด้วยซ้ำไป ซึ่งณัฏฐ์ก็คิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ รักษามันเอาไว้ให้นานๆนะ ยังดีกว่าที่จะต้องมานั่งดำคร่ำเครียดคร่ำเคร่งให้กัน ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของอุปสรรคนะคะ อุปสรรคของชาวกรกฎ อันนี้ก็อาจจะค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องกับคนที่ คือข้อแรกเลยนะคะ ชาวกรกฎอาจจะทำตัวเป็นเด็กอยู่ในบางครั้ง ความรับผิดชอบของคุณอาจจะไม่ได้มากพอ หรือว่าไม่ได้มากเท่ากับเดือนที่แล้ว หรือว่าเดือนก่อนหน้านี้นะคะ หรืออาจจะน้อยลงกว่าคุณภาพมาตรฐานเดิมในตัวคุณที่มีอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนอุปสรรคอีกอย่างนึงอะค่ะ มันเหมือนกับว่าด้วยความที่ตัวคุณเป็นคนใจดี คุณก็มักที่จะช่วยเหลือผู้คนแบบเต็มที่แบบไม่ได้อะไร ถ้าเกิดว่ามีใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็พร้อมที่จะให้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเข้ามาในลักษณะของการเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าบางที มันไปเกี่ยวข้องกับสายงาน มันก็เลยทำให้คุณมีความลำบากใจในด้านนี้ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ต้องคือความถูกต้องกับความเป็นเพื่อนกัน บางทีมันก็อาจจะไม่สามารถไปกันได้นะคะ ดังนั้นก็อยากที่จะให้ พิจารณาดีๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้ว คนที่มีแฟนแล้ว มีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะ ชาวกรกฎคู่ของคุณถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ คือนัดรู้สึกเลยนะคะว่าในช่วงของเดือนเมษายนนะคะถ้าเกิดว่าสามารถบอกถ้าเกิดแบบเจาะลงไปนะคะนัทจะคิดว่าคู่ของคุณนะคะจะเป็นคนที่เก็บเงินมากกว่าตัวคุณแล้วเขาจะเป็นคนที่มีวินัยทางด้านของการเงินหรือว่ามีวินัยทางด้านการใช้ชีวิตนะคะมากกว่าชาวราศีหรือว่าลัคนากรกฎถ้าสมมติว่าคุณดันอยู่ในราศีเดียวกันก็ต้องไปดูลัคนาแล้วแหละหรือว่าอยู่ในลัคนาเดียวกันนะคะก็ต้องมาดูราศีแล้วล่ะนะคะว่าเขาเนี่ยอยู่ในอาจจะเขาแฟนของคุณหรือว่าคู่ของคุณนะอาจจะอยู่ในราศีหรือว่าลัคนาของชาวธาตุดินก็ได้เหมือนกันนะคะได้แก่พฤษภกันแล้วก็ มังกรซึ่งเขาจะมีความละเอียดละออมากกว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะเป๊ะมากกว่าตัวชาวธาตุน้ำหรือว่าชาวกรกฎเองสูงอยู่เหมือนกันมากกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะคะความสัมพันธ์ก็ รักใคร่เอื้ออาทรต่อกันอาจจะมีคำสัญญาอะไรบางอย่างที่สัญญากันเอาไว้ว่าโอเคสงกรานต์ปีนี้จะไปเล่นน้ำที่ไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ก็อยากที่จะให้เว้นไปก่อนนะคะสักปีหนึ่งนะคะรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โลกเนี่ยในเรื่องของไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด-19 เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่น่ากังวลใจมากก็อยู่บ้านนะคะฟังคลิปของนัดไปดีกว่าค่ะโอเคค่ะเป็นการ save ที่สุดนะคะประหยัดเงินด้วยนะคะแล้วก็หาเวลาหากิจกรรมที่ทำร่วมกันได้ก็ได้เหมือนกันนะในที่อยู่ในบ้านนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อเมื่อพูดถึงคนที่มีคู่แล้วไปแล้วนะคะขอพูดถึงคนโสดกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะขอพูดถึงคนที่โสดสถานภาพที่โสดจริงๆไม่ได้มีใครคุยด้วยเลยนะคะแล้วเดี๋ยวตามมาด้วยคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทนะคะในช่วงนี้ คือนารู้สึกว่าในเดือนเมษายนนะคะชาวกรกฎอ่ะมันเต็มไปด้วย ความผูกพันกับใครบางคนนะคะถึงแม้ว่าจะโสดสนิทจริงๆคุณอาจจะมีใครบางคนที่เคยคุยด้วยมาก่อนแล้วในช่วงนี้ค่ะมันสามารถที่จะพัฒนาหรือว่าคุยกันได้มากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะและในขณะเดียวกันนัดรู้สึกว่าตัวคุณนะคะ จะมีโอกาสที่เป็นฝ่ายรุกมากกว่าที่จะมีคนเข้ามาหาคุณแล้วคุณเป็นฝ่ายแบบโดนจีบคุณต้องไปจีบเขาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะดังนั้นนัดเปิดไพ่เพิ่มให้อีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคนที่โสดสนิทนะมันจะเป็นยังไงต่อไปหรือว่าขยายอะไรได้บ้างนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะหมายความว่าบางทีคนที่คุณเข้าหาเขาอะค่ะ เราอาจจะเข้าไปถามหาความช่วยเหลือไปขอความต้องการจากเขาก็ได้ตัวอย่างเช่นเรามีปัญหาเรื่องคอมเป็นผู้หญิงซ่อมคอมไม่เป็นเลยนะคะไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่นเลยให้เขาเข้ามาช่วยนะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรู้จักหรือแม้แต่กระทั่งคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหรืออะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นในสถานการณ์ของความช่วยเหลือกันนะคะ ต่อมาค่ะ ณัฏฐ์เปิดไพ่เพิ่มให้อีก1ใบนะคะสำหรับคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คือมีคนคุยนะคะ แต่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะ ว่าสรุปแล้วอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งกันอยู่นะคะ ว่าจะเป็นยังไง เรามาดูกันว่าในช่วงของเดือนเมษายนจะชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่า คุณมีความกังวลใจกับคนคนนี้นะคะ ข้อแรกเลยคือกังวลใจในตัวตนของคุณว่าสิ่งที่คุณเป็นเขาจะรับคุณได้ไหม รูปร่างหน้าตาของคุณความสามารถของคุณ ดังนั้นณัฏฐ์คาดเดาได้เลยนะคะว่าคนที่คุณคุยด้วยอะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะ อาจจะดีกว่าคุณในหลายๆเรื่องทำให้คุณมีความกังวลใจนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ จะสามารถไปกันรอดหรือเปล่าจะไปกันได้ไหม ณัฏฐ์จะบอกแบบนี้นะคะว่าคุณเป็นตัวของตัวคุณและคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวคุณก่อนนะคะ แล้วคนอื่นเขาถึงจะมาเห็นคุณค่าและรักคุณนะคะ ซึ่งณัฏฐ์มองว่าถ้าเกิดว่าคุณปลดล็อกด้านเนี้ยออกไปได้อะค่ะ คนคนนั้นที่คุณมีความกังวลใจที่คุณมีความกังวลอยู่อะเขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันจากไพ่ใบแรกนะคะต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของสะโพกนะคะ ปวดก้น ปวดสะโพก หรือว่าล้มหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ให้ระวังในเรื่องของช่วงล่างลงมา แล้วก็นิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ เป็นโรคกระเพาะ หรือว่าเป็นโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับระบบช่องท้องกรดไหลย้อนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ระวังช่วงนี้อาการมัน อาจจะเราอาจจะรู้ได้ว่าโอเคมันยังไม่ได้หายไป 100% มันยังเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ยังไงก็รักษาให้หายขาดให้ได้นะคะ เท่าที่จะทำได้เนาะ เข้าใจว่ากรดไหลย้อนกับโรคกระเพาะมันยากมากที่จะทำให้มันหายได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ สำหรับชื่อเสียงของชาวกรกฎเองนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ จากปกติที่พยายามอยู่แล้ว ต้องพยายามมากขึ้นถึง2เท่าหรือว่า3เท่าเลยนะคะ กว่าคุณจะได้ แต่ถามว่าพยายามแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คือณัฏฐ์ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครที่พยายามแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนั่นก็คือผลของมันแล้วล่ะ มันก็คือแบบสุดแล้วแต่คือเราสุดตัวสุดแรงสุดเอื้อมมือสุดคว้าสุดที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วผลมันจะเป็นยังไงยังไงก็รอรับได้เลย แต่ณัฏฐ์เชื่อว่ามันต้องมีด้านบวกกลับมาแน่นอนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะคะแต่ว่าให้พยายามนิดนึงนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียงต้องพยายามค่ะ ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จำเป็นที่จะต้องพยายามมากขึ้นหนักกว่าเดิมนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้าง การงานของชาวกรกฎ ต้องบอกเลยว่าการงานของคุณ คุณค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในสิ่งที่คุณทำสูงมากเลยนะคะ มันเหมือนกับว่ามีดยิ่งลับยิ่งคมอะนะคะคือใครนึกไม่ออกบอกไม่ถูกในสายงานที่คุณทำอยู่ก็ต้องมาหาคุณแล้ว เพราะคุณเป็นคนที่จบได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ดังนั้นภูมิใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ อย่าขาดความมั่นใจในตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตัวงานนะคะ ยิ่งเฉพาะสำหรับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะ คุณจะมีคนที่ติดต่อเข้ามาหรือว่ามีคนคอยมาส่งงานให้คุณนะคะ เยอะมากเลยในช่วงของเดือนเมษายน ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อในเรื่องของโชคลาภนะคะสำหรับโชคลาภเนี่ย มาจากคือนัทรู้สึกว่าภาพบรรยากาศภาพโดยรวมของชาวกรกฎนะคะจะโดดเด่นในเรื่องของความผูกพันคำสัญญาและในเรื่องของความรัก ดังนั้นโชคลาภมันก็ยังไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักนะคะหมายความว่า โชคลาภในที่นี้เริ่มต้นคือสมมติว่าคุณคาดหวังในความรักคุณอยากที่จะชัดเจนหรือแม้แต่กระทั่งคนโสดอยากที่จะมีคู่ค่ะนัทรู้สึกว่าในช่วงของเดือนเมษายนมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับอะไรบางอย่างกับใครบางอย่างได้นะคะในขณะเดียวกันถ้าพูดในเรื่องของการเสี่ยงโชคอันนี้ไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ชัดเจนมากเท่ากับโชคในด้านของความสมหวังหรือว่าสิ่งที่คุณปรารถนาแต่สมมติถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณคาดหวังว่าอยากจะถูกรางวัลที่1อ่ะอันนี้คือสิ่งความปรารถนาเดียวของคุณต้องบอกเลยนะคะว่ามันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นเล่นได้นะคะกรุบกริบพอใบ2ใบสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพอนะคะโอเคค่ะทีนี้เรามาพูดกันต่อนะคะในเรื่องของความทุกข์ใจและความกังวลใจของชาวกรกฎค่ะ ความกังวลใจนะคะนัทรู้สึกว่ามันอยู่ที่ความมุ่งมั่นและความแน่วแน่ของคุณบางทีมันแบบมาเต็มเปี่ยมเลยแต่พอบางทีอะค่ะมันก็หายไปง่ายซะเหลือเกินนั้นอันนี้ก็คือความกังวลใจของคุณคือคุณก็ไม่ชอบตัวเองนะคะที่ทำไมถึงไม่ได้มุ่งทำไมถึงท้อแท้ง่ายขนาดนี้ทำไมถึงล้มเลิกได้ง่ายขนาดนี้หรือว่าทิ้งไว้กลางทางได้ง่ายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็พยายามเนาะ ดังนั้นตัวคุณนะคะจำเป็นที่จะต้องหาคนมา support หาคนพอคุณแบบโอ๊ยจะไม่ไหวแล้วอะต้องหา คนมาคอยให้กำลังใจคุณดีๆนะคะ ซึ่งในช่วงของเดือนเมษายนนะคะคุณก็ต้องการคนคนนั้นและมันก็มีคนคนนั้นที่จะ support คุณเพียงแต่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเองอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือว่าจะมาในลักษณะของคนรู้ใจก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้นัทขอเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำแล้วอยากที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าใครที่กำลังหางานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างได้ไพ่ใบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเกณฑ์ในเรื่องของการงานของคุณยังไม่ได้โดดเด่นมากถ้ามีงานทำอยู่แล้วให้ทำไปก่อนนะคะสำหรับใครที่กำลังหางานอยู่นัดแนะนำว่าให้ไปหาอาชีพเสริมทำไปก่อนนะคะดีกว่าแบบอยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรเนาะช่วงนี้อะไรที่มันได้เงินก็ต้องพยายามทำให้หมดนะคะต่อมาค่ะนัดขอพูดถึงคนที่มีคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเองก็ได้นะคะหรือว่าคนที่ทำงานประจำได้แล้วมีผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือว่าธุรกิจเสริมก็ตามนะคะในช่วงนี้ถือว่าดีนะคะคุณสามารถเข้าไปหาหรือว่าเข้าไปปรึกษาหารือในทิศทางของบริษัทหรือว่าในรูปแบบของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ได้เลยเขาก็จะพยายามหาทางที่ดีที่สุดหรือว่ารู้สึกว่าอันนี้แหละมันเป็นหนทางที่ดีที่สุดนะตอนนี้ณสถานการณ์แบบนี้ได้นะคะถือว่าดีมากเลยทีเดียวคือค่อนข้างที่จะเสริมกันมากเลยนะคะในผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนที่มีอยู่หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะหาคนใหม่ๆนะคะ เข้ามาก็ได้เหมือนกันเขาค่อนข้างที่จะมีไฟแต่ต้องบอกเลยนะคะ partner ของคุณที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะไม่ได้เกี่ยวกับ partner คนเก่านะคะเขาจะอายุน้อยกว่าคุณหรือแม้แต่กระทั่งเขาอาจจะหน้าเด็กกว่าคุณแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันคุณก็จะได้ความสดใหม่คุณก็จะได้อีกมุมมองนึงก็ได้ ในการเสริมในเรื่องของธุรกิจนะคะโอเคค่ะใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะสำหรับชาวกรกฎสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดให้ด้วยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง12ราศีแล้วณัฏฐ์ยังทำดวงของคนทั้ง12นักษัตริย์12เดือนเกิดและดวงของคนทั้ง7วันด้วยสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้และที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยที่เพิ่งทำล่าสุดไปนะคะนั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ Pick a Card นะคะ EP ที่เท่าไหร่นั้นไม่แน่ใจนะคะ100กว่านี่แหละนะคะคุณเหมาะสมกับคนแบบไหนหรือว่าใครที่เหมาะสมกับคุณนะคะหรืออีก EP นึงนะคะที่ทำติดๆกันเลยนั่นก็คือคุณโดดเด่นด้านไหนอย่างบางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะถนัดทุกด้านเราลองมาดูกันซิว่าสิ่งที่คุณถนัดเราลองมาย้ำชัดดูซิว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงสำหรับใน Pick a Card นะคะอย่าเพิ่งไปอ่านคอมเมนต์ก่อนเพราะว่าคอมเมนต์นะคะมันจะมีผลต่อการเลือกของคุณนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง Pick a Card ไม่มีวันหมดอายุนะคะแล้วก็เป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวเลย ขอโทษค่ะเป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัวเลยนะคะ เพราะคุณเป็นคนเลือกกองไพ่เองนะคะณัฏฐ์เชื่อว่าต้องมีสักหัวข้อหนึ่งที่โดนใจคุณสำหรับวันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ